สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ใน Dandy's World แล้วพวกเราจะมาดูว่าพวกเราจะไปถึงชั้นไหนไกลที่สุดไป ไปกันเออไป เล่นกับเพื่อนเรา อืม เออเอย มาเร็ว เอ้ยมาเร็วไปกัน ไปเล่นกันเถอะ เออเอยแหลกแน่เลย เออเอยเธอแหลกหรืออะไรอ๋อเปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวนะทุกคน เฮไปกันทุกคนไป
ได้ไหมอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออได้ได้